ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับแอนนันแอนอาจารย์สังคมสายทองครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้มาเยือนอยู่ที่ชายแดนของประเทศไทยนะครับ อยู่ที่อำเภอชานุมานนะครับ และก็มาอยู่กับทั้งสองท่านนี้นะครับ ซึ่งเป็นเกษตรกรรายใหม่ ซึ่งเพิ่งเข้าโครงการของอาจารย์สังคมสายทองนะครับ อ้าวแนะนำตัวครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออาลีรัตน์โพเมือง
ชื่อ
ชื่อเล่นชื่อนกค่ะ
ครับคุณนกนะครับเนาะอ้าวผมคุณพ่อบ้าน
ครับสวัสดีครับ ผมสุริยาพเมืองนะครับ
ครับคุณสุริยาแปลว่าดวงอาทิตย์
เรียก ครับ
มื้อนี้อาจารย์อะไรเอามาตากดวงอาทิตย์เลย
ตามประเทศครับ
ไปจังไหนมาจังไหนจังอยากปลูกน้ำอาจารย์บอกให้ฟังเบิ่งแหน่ที่แรกนั่น
ที่แรกหนูก็ไป อบรมสัมมนานี่แหละค่ะ
เออ
ไปพ้ออาจารย์ อบรมสัมมนาเรื่องเอ็ด
ยูเอสเอ็ม อี เนาะเออ
แม่นค่ะแม่น บัดนี้ได้ยินอาจารย์ว่าได้มีโครงการปลูกดาวเรืองเด้
ครับผม
มีผู้ซื้อตลอดปี
ครับ
หนูก็ได้ยินอยู่ก็อื้อสิติดต่ออาจารย์จั่งใดน้อก็เลยเอาเบอร์โทรอาจารย์อาจารย์บอกตอนน่ะบัดนี้ก็บ่ได้ไปอีก
ครับ
แล้วได้พี่ร้องค่ะพี่นราธิปแก้วกล้าอยู่อำเภอพะนาเพิ่นก็โทรนำอีกว่า
อ๋อ ครับ
อ่านกน้องนกบ่มาอบรมไอ้เทื่อที่สองบ่ประชุม เอส เอ็ม อี เทื่อสองอยู่พะนานะคะ
ครับผมครับ
หนูก็ไปอีก ลงทุนเอง
<laughs>
เอารถไปเองไปกับสามี ค่าน้ำมันรถบ่ต้องอบรมหยังก็บ่ได้เสียค่าจักเทื่อ
เอออยากไปหาอาจารย์
แม่นค่ะอย่าไปพ้อก็ยังบ่ทันได้พ้ออาจารย์อีกเทื่อสามค่ะบัดนี้
<laughs> เออ
อาจารย์สตีฟค่ะ
เออ
เพิ่นโทรนำหนู
ให้ไปเบิ่งอยู่สวนเลย
หนูก็ อันไปไอ้อยู่ของศรีสะเกษค่ะ
เอ อ เออเออ
สัมมนาอยู่ศรีสะเกษ
ก็เลยได้ไปพ้อกันอยู่พุ่นโรงแรมอันนั้นเนาะมื้อนั้นเนาะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะแม่น
เออ บานนี้อันก็เลยได้อาจารย์ก็เลยได้มาหาเนาะ
ค่ะ
ครับ
อยาก
อันคุณสุริยา คุณบ่เคยปลูกดาวเรือง
บ่ครับครั้งแรกในชีวิตเลยครับ
<laughs> ลองเบิ่งลองเบิ่ง
มารับปากกับอาจารย์นะเด้ผมมั่นใจว่าซั่นนะ
แม่นครับเพราะทุกอย่างผมเฮ็ดมาเบิดเลยครับ
เออยังแต่ดาวเรือง
ปลูกอ้อยปลูกมันทุกอย่างผักอิหยังยาเฮ็ดมาเบิดครับแต่หากเพียงแต่ดาวเรื่องว่าอยากลองมันตั้งนะครับ
เออ
อย่างนี้นะอาจารย์ว่าปลูกได้รวยว่ะนะ อยากรวยบ้างนะครับ
นี่นะครับท่านผู้ชมครับทางคุณนกแล้วก็คุณสุริยานะครับ เป็นชาวบ้านอำเภอ อำเภอ
ชนุมาน
ชานุมานอยู่บ้านหินขันเนาะ
ค่ะค่ะ
ตำบลโคกสารเนาะ
ค่ะ
ครับ
แปลงนี้นะครับท่านผู้ชมลองดูนะครับ ทั้งหมดก็ประมาณ สี่ไร่นะครับสี่ไร่เศษๆนิดนึงนะครับ ปลูกได้ สองหมื่นสี่พัน ต้น นะครับ ตอนนี้อาจารย์มาแวะเยี่ยมแปลงของท่านในวันนี้เพื่อที่จะ ดูว่าสายน้ำหยดวางเรียบร้อยแล้วหรือยังคือใช้สายน้ำพุ่งนะครับ สายเดียวระยะห่างเมตรห้าสิบนะครับ แล้วก็ วัน อีกประมาณแปดวันนะครับ อาจารย์ก็จะลงต้นกล้าให้นะครับ ก็เลยมาตรวจแปลงเยี่ยมแปลงนะครับ อันคุณนกครับในหมู่บ้านเฮานี่เพิ่นบ่ทันปลูกแบบใหญ่ๆเลยเด้เนาะ
ยังค่ะยัง
ครับ
ครั้งแรกเลย
นั่นครับ
แม่นค่ะ
งานแรกครับ งานงานแรกเลยครับ
นำร่องก่อนหมู่เลยค่ะ
ตายเป็นตาย
งานแรก ตายไปตายแล้ว
ยังเป็นยัง ตายเป็นตาย
บ่ตายบ่ตายโอ้ยตายจังไหนอาจารย์อยู่อยู่เออ
งานแรกเออ
งามงามงามแห้งหลายแปลงอันนี้อัน คุณพ่อบ้านคุณสุริยาไถเองบ่ครับนี่
ครับครับ
แม่นค่ะ
โอ้ ปลูกมาเบิดแล้วยังแต่ดอกดาวเรือง
แมนครับ
แม่นค่ะ
บ้านนี้น้ำนี่เฮาใส่น้ำอัน น้ำธรรมชาติเฮาเนาะ
ค่ะ
สูบมาพักไว้อยู่บ่อสระเนาะ
ค่ะ
ครับ
เฮาก็จังดึงจากบ่อสระมา
มีการประสานมาเอง
ครับอ่ะ อันนี้ก็คิดว่าสิประสบผลสำเร็จอยู่หรอกเนาะ อันบัดหาหมู่เพิ่น เพราะอาจารย์มาออกคลิปอีกเทื่อนึงบัดหามันต้นใหญ่ต้นงามบัดหาดอกออกงามๆนี่อยู่หิมถนนเลยเนาะ
แม่นค่ะ ถนนหลวงเลยค่ะ <laughs>
เออทาง ทางจาก
จากหนองผือมุกดาหารค่ะ
โอ้ไปมุกดาหารเลย
แม่นค่ะ
เขาเขาแวะอันทายหูปที่สันเนี่ย
โอ้ยสบายมากเลยค่ะ
อย่าเก็บตังค์เขาเด้อ
บ่ค่ะสิให้เขาซื้อน้ำค่ะอาจารย์ <laughs> หนูสิเอาน้ำมาขาย
<laughs> มี มีโครงการมีมีโครงการแล้วนะครับขนาดดอกดาวเรืองยังไม่บานนะครับท่านผู้ชม <laughs> อ้าวก็อาจารย์มามือนี้ดีใจเนาะ
ค่ะ
ครับ
เออก็ตั้งอกตั้งใจกันเดี๋ยวนะครับก็ นี่แหละครับท่านผู้ชมถ้าหากว่า ท่านต้องการปลูกดาวเรืองเพื่อการค้านะครับศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก แปด เก้า แปด เก้า ห้าอาจารย์สังคมสายทองเนี่ยยินดีต้อนรับทุกทุกท่านไม่ว่าจะอยู่ที่ใดของประเทศไทยอาจารย์จะไปดูแปลงเยี่ยมแปลงแล้วก็พบปะพูดคุยกับท่านก่อนเสมอเลย ว่าท่าน พร้อมที่จะทำหรือยังเนื่องจากทำแปลงใหญ่นี่บางทีมันก็ต้องใช้งบประมาณมากพอสมควรแล้วก็บางทีมันมันมันมีความเสี่ยงด้วยถ้าจำนวนคนหรือแรงงานมันไม่พอนะครับเวลาตัดดอกก็ทีละสิบยี่สิบคนอย่างนี้นะครับ ก็มาเยี่ยมชมแปลงนี้ได้นะครับที่บ้านหิงขันนะครับตำบลโคกสาง อำเภอชานุมานจังหวัด อำนาจเจริญนะครับแล้วก็มาพบกับคุณสุริยาได้นะครับแล้วก็คุณนกเพราะว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปทั้งสองท่านจะไม่มีเวลาไปไหนเลยครับ เพราะว่าถ้าปลูกดาวเรืองแล้วไม่มีสิทธิ์เดิน <laughs> ไม่มีสิทธิ์มีเวลาเลยครับอาจารย์จะต้องให้อยู่สวนตลอดครับอ่าในโอกาสนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อคุณสุริยาขอบคุณครับคุณนก
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ แล้วก็ขอขอบคุณแฟนเพจที่รักทุกคนนะครับแล้วก็ขอขอบคุณโครงการดีๆโครงการดาวเรืองรุ่งเรืองในถิ่นกำเนิดขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ